ดึงไม่ออกอ่ะ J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  What's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave House of Toy Yeah และนี่ก็คือ ZD Toys EP ที่ 13 แล้วนะครับผม 13 แล้วนะ EP นี้เราก็จะมาดูกับเจ้าหัว Sculpture นะครับของ GoGo Toy ที่สามารถเล่นกับ ZD Toys ได้นะครับ สเกล1:10 EP ที่แล้วเราดูเจ้า Mark 2 Mark 3 ที่เป็น LED ไปแล้ว ผมก็มีเรียบร้อย ผมก็เลยจะเอาไอ้ตัวที่ไม่ใช่ LED นี่แหละ มาถอดหัวออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นหัว GoGo Toy นะครับ หลายๆคนก็สงสัยว่าไอ้เจ้าหัว GoGo Toy เนี่ยมาใส่กับ ZD Toys แล้วมันพอดีจริงหรือเปล่า สวยขนาดไหนนั้น เดี๋ยววันนี้เราได้เห็นกันแน่นอนเลย แต่ก่อนจะไปดูกันนั้นใครยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ที่ช่อง DJ Ten Smith ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปให้ดูต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ติ้ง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 ไอ้เจ้า GoGo Toy นี่ผมก็ได้มาทั้งหมด 2 หัวด้วยกันนะครับ อยู่ข้างหน้านี้เลยก็จะมาเป็นกล่องเหล็กกลมๆแบบนี้นะ จริงๆแล้วเขาออกมาทั้งหมด 4 หัวแบบนี้ มันก็จะมีนะหัวที่เป็นหน้าโทนี่เนี่ย3หัว แล้วก็เป็นหน้าโรดี้1หัว Mark ที่ 2 ซึ่งผมก็ได้มา แล้วก็เป็นหน้าโทนี่เนี่ย Mark 3กับ Mark 4อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เป็นหน้าโทนี่หัว Mark 2สีเงินนะ4แบบนะครับ ราคาบอกกันเลยนะ ราคาโหดอยู่นะ pre-order กันอยู่ 800-900 ประมาณนี้มาขายกันอยู่ประมาณ1,000อะไรอย่างเงี้ยนะที่ผมเห็นมาผมจำไม่ได้แล้วว่าผมได้มาเท่าไหร่นะได้มาสักพักนึงแล้วแต่ยังไม่ได้เอามาใส่เล่นเลย เพราะว่ารอเจ้ารุ่น LED ออกมาแล้วค่อยเอารุ่นธรรมดาออกมาเล่นได้นะครับ ลองดูเพราะว่าเปิด pre-order ทีไรเนี่ยหมดทันทีนะไม่พอนะไม่พอเลยคนต้องการมาก ผมก็รีบคว้ามานะใครอยากได้ก็เช่นเคยลองไปถามเลยที่เพจประจำของเรา ZD Toys Thailand นะเขาก็มีเปิด pre-order ไปเมื่อไม่นานนี้เอง ลองเช็คดูว่ายังสั่งกันได้หรือเปล่า เขาน่าจะจัดให้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้นะ ก็ไปดูที่เพจ ZD Toys Thailand ได้เลยครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเลย อันนี้คือช่องทางที่ผมก็ได้มาก็คือ Facebook Group นะครับ กลุ่มการซื้อขาย ZD Toys Thailand ก็มีคนเอาออกมาปล่อยได้มาแล้วไม่อยากเล่นบ้างบางที Pre-order มาเผื่อ 2-3 ชิ้นก็เอามาปล่อยขายกันก็ลองดูนะ รีบนะเข้าไปอยู่ในกลุ่มเวลาใครโพสอะไรจะได้รีบนะ CF กันเร็วๆ <laughs> นะโอเค คราวนี้ผมได้มาแค่ 2 หัวนะก็กะมาเปลี่ยนแค่ 2 ตัวนี่แหละก็คือจะเปลี่ยน Mark 2เป็นหน้าโรดี้นะแล้วแปลงให้มันกลายเป็น warmachine Mark ที่ 1 แล้วก็เปลี่ยนเจ้า Mark 3ก็เป็นหัวโทนี่เปิดหน้ากากมาหล่อๆเท่ๆนะครับมันจะได้มีลูกเล่นอะไรมากขึ้นนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีการเล่นเลยคราวนี้เมื่อวันก่อนนี้เองไม่กี่วันนี้บนเพจ Facebook ก็จะมีพี่คนหนึ่งเนี่ยเป็นแอดมินเหมือนกันนะเขาก็จะทำหัว sculpture เป็นงานเขาเองขายก็สวยเหมือนกันสั่งไม่ทันสักทีอยากได้เหมือนกันนะงานเขาก็สวยเหมือนกันใส่เล่นกับ ZD Toys และเขาก็มาบอกเทคนิคพอดีเลยผมก็กำลังจะทำคลิปพอดีวิธีการถอดหัวนะ หัวมันไม่ใช่อยู่ดีจะถอดได้ง่ายๆเหมือนแขนเหมือนขานะครับเขาก็บอกมา 2 เทคนิคด้วยกันวิธีการเปลี่ยนหัวโมเดล ZD Toys ก็คือ 1 ใช้ไดร์เป่าผมไดร์ร้อนไดร์เป่าร้อนเนี่ยเป่าให้พลาสติกมันค่อยๆคลายตัวแล้วถึงจะดึงออกมาได้กับ 2 เอาน้ำร้อนมาแล้วเอาโมเดลลงไปแช่ให้พลาสติกมันละลายแล้วค่อยดึงออกมาแต่ผมไม่ค่อยอยากเอาไปแช่น้ำร้อนเท่าไหร่กลัวสีมันจะเพี้ยนๆก็เลย เนี่ยเอาไดร์เป่าผมเป่าดีกว่านะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะถอดออกไหมเปลี่ยนหัวแล้วเป็นยังไงติดตามชมกันเลยนะครับ ไหนมาลองดูก่อนสิว่ามันดึงออกยากจริงหรือเปล่าไม่เคยลองถอดเหมือนกันนะ แหม่ ดึงไม่ออกอ่ะ จริงแข็ง แข็งแข็งเลยดึงไม่ออกจริง ดู Mark 3สิ ดึงไม่ออกจริงๆ ดึงไม่ออกจริงๆครับเดี๋ยวต้องเอาไดร์เป่าผมมาลองเป่าดูและที่ผมเลือกเอาตัวธรรมดามาเปลี่ยนหัวก็เพราะว่ารุ่นที่เป็นไฟ LED อ่ะมันจะมีระบบไฟที่ตาแล้วก็ที่ Arc Reactor ด้านในมันจะต้องมีสายไฟมีอะไรแน่นอนอยู่แล้วเราคงจะถอดหัวมาสายไฟมันก็จะต้องหลุดหรือขาดออกฉะนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นเอารุ่นธรรมดามาเล่นเปลี่ยนหัวดีกว่านะครับถ้าใครอยากเล่นเปลี่ยนหัว ZD Toys แนะนำนะรุ่นธรรมดานะอ่ะ มาครับได้แล้วอาวุธลับไดร์เป่าผมนะก็ความร้อนก็ลองกลางๆก่อนอย่าร้อนมากถ้าเกิดร้อนมากมันก็มีสิทธิ์ทำให้พลาสติกมันละลายได้เหมือนกันนะเขาบอกว่าค่อยๆเป่าไปรอบๆให้ความร้อนมันกระจายทั่วๆหัวแล้วก็ค่อยๆลองดึงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วดูซิว่ามันจะออกไหม เดี๋ยวกัน ลองดูนะ ลองดูซิก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เฮ้ยออกแล้วแค่นี้เองไม่นานแป๊บเดียวเลยนะอย่าเป่านานหลุดออกมาแล้วโอเค มันก็เป็นบอจอยอย่างนี้นะครับเราก็ได้หัว Mark 2ออกมาแล้วโอเคไม่ยากไม่ยากนะครับก็นี่เลยเทคนิคง่ายๆนะ แป๊บเดียวเอง อีกหนึ่งตัว ดูซิ น่าจะได้อุ้ย กลายเป็น body หลุดอีก ออกมาแล้วเย้ นี่เลยโอเค แจ๋วก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย นะครับนี่คือ ถอดหัวออกมาแล้ว แล้วก็หมวก ZD ก็จะเป็นอย่างนี้ คราวนี้ หัวออกและเราก็มาเปิดดูหัวของ GoGo Toy กันนะครับ มาดู Mark ที่2ก่อนเลยเปิดมาก็เนี่ยเลยเป็นฟองน้ำปิดแล้วก็มีนี่ใส่มาในถุงเรียบร้อยอย่างนี้ นะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นที่ปั้นอะเอาไว้ให้มันใส่แบบแน่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ออกมาเลยคราวนี้มีอีกหนึ่งข่าวลือ หรือเปล่าหรือเรื่องจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันก็คือเขาบอกว่าไอ้หัว GoGo Toy เนี่ยทำสีมาบางนะเวลาจับเวลาเล่นต้องค่อยๆหน่อยเขาบอกว่าสีมันลอกง่าย ก็ต้องระวังนะครับเห็นคนเอาไปตีบวกทำสีใหม่กันเยอะเหมือนกันนะ แต่มันก็เหมือนมีเจ้าเดียวอะที่ทำออกมาแล้วเป็น1:10เป๊ะๆเล่นกับ ZD นี่ก็คือหัว ของ GoGo Toy นะครับหน้ากากก็จะเปิดขึ้นได้ เรียกว่าหน้าเหมือนโรดี้เลยเนาะตาเตอมีเงามีอะไรมาแบบนี้สวยเลย ถามว่าสีที่เขาบอกว่าทำมาบาง มันก็ถ้าจับเยอะๆนะต้องระวังหน่อย สีของ Mark ที่2ไม่เหมือนกันนะครับระหว่าง ZD กับ GoGo Toy ZD จะเงาเงาสว่างหน่อยของ GoGo มันจะเข้มกว่า นะแอบจะเพี้ยนนิดนึง ยังไม่ใส่เข้าไปตอนนี้ เดี๋ยวเปิดดูอีกหัวหนึ่งก่อนเลย Mark ที่ 3 หน้าโทนี่ เหมือนกันครับ ออกมาในถุงมีแบบนี้ แล้วก็มีเจ้าก้อนนี้มาให้อีกหนึ่งก้อน มาแกะดูกัน ค่อยๆนะ เหมือนเดิม ระวังแค่นั้นเอง ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ ก็เป็นไปได้แหละครับว่าถ้าสีมันจะหลุดออกมานะ โอเค หน้าก็เป็น tonystark เลยโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะ ตาเตอมีเงาเงามามิติ สีเสือโอเคเลย โอเค นะครับหน้ากากก็แบบนี้เลยตามสไตล์ สีของ Mark ที่ 3 นะครับ ZD สีแดงจะสว่างกว่าเยอะเลย ของ GoGo Toy แอบเป็นดำๆมากกว่าเข้มแดงเข้มออกเลือดหมูเลยนะสีจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่กับตัว ของ ZD นะครับ เอาล่ะ คราวนี้ก็เห็นรายละเอียดใกล้ๆกันไปแล้ว คือหนึ่งเลยที่แอบเพี้ยนชัดๆเลยก็คือเรื่องสีนะครับ เพราะว่า คนละค่ายกันอะสีมันก็เลยไม่เหมือนกันระหว่าง ZD กับ GoGo Toy นะ ทั้งสองหัวเลย คราวนี้ไม่เป็นไร ก็เล่นจนสีมันลอกหรืออะไร แล้วก็ส่งไปทำสีตีบวกใหม่ให้สีมันเหมือนกับตัว body ละกันนะครับ ตอนนี้มาดูเรื่อง fitment นะว่ามันฟิตนะ ไหมเป๊ะไหมใส่ด้วยกันได้แล้วมันจะเพี้ยนไหมขนาดไหนนะครับ มาลองโรดี้กันก่อนเลย เอาหน้ากากออกกันไปก่อน มันจะมีเหมือนแม่เหล็กนะใส่อยู่ข้างในด้วยนะ ดูดตรงหน้ากาก มาลองดูกันอึ๊บก็เข้าไปนิ่งๆเลย ไม่ได้ยากอะไร พอเป็นบอจอยแล้ว เวลา หมุน เป็นยังไง นะครับ ก็คือหมุนได้แหละ แต่ ก็จะรู้สึกว่ามันจะไม่ได้แน่นนะ เหมือนกับของ ZD แอบหลวมๆนิดๆ เงยหน้าแล้วมีตกด้วยนะเนี่ย ต้องขยับดีๆ โอเคได้อยู่นะ กลายเป็น warmachine เรียบร้อย Mark ที่ 1 ก็แจ๋วเลย ลองปิดหน้ากากเข้าไป โอเค ถ้าดูอย่างนี้สีมันก็แอบเนียนๆอยู่ก็ไม่ได้เพี้ยนมากนะ มันก็กลมกลืนอยู่นะครับ เอาจริงๆแล้ว แต่ถ้าพอมาเทียบหัวกันชัดๆอย่างเงี้ยเห็นอยู่ว่าสีมันแตกต่าง แต่ถ้าเกิดอยู่ตัวเดียวโดดๆอย่างนี้นะ ไม่ได้เทียบหัวกับ ZD ก็เนียนๆไม่รู้เรื่องเลยนะ แล้วก็เท่ๆว่าเหมือนเปิดหน้ากากได้แล้วกลายเป็นโรดี้เรียบร้อย <laughs> คราวนี้มาดูของโทนี่ Mark ที่ 3 เหมือนกันเนี่ยหน้ากากมันก็จะมีแม่เหล็กนะดูดอยู่กับข้างในมีแม่เหล็กใส่อยู่มันก็เลยดูดติดกันได้นะครับ มา Mark 3เปิดหน้ากากหน่อย คราวนี้หัวตัวเนี้ยหมวกมันยังเป็นหูกลมๆอยู่ก็คือเราอยากจะเปลี่ยนใส่ Mark 3 Mark 4ได้5ไม่ได้เพราะ5เป็นสีเงินแดง6ได้7ได้อยู่เป็นหูกลมอยู่นะแต่42ตัวใหม่ไม่ได้แล้วเพราะว่า42หมวกเป็นหูเหลี่ยมและไม่ได้เป็นกลมแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเล่นได้หมด Mark 3แอบเข้ายากกว่า Mark 2เหมือนบอจอยมันใหญ่กว่า กลัวแตก <laughs> เข้าแล้วโอเคต้องแบบหมุนแล้วบิดกดนิดหน่อย นะครับ เนี่ยก็จะแน่นกว่า Mark 2นะ แน่นอนเงยหน้าก้มหน้าได้ชิวๆเลยโอเค หล่อเลย เป็น tonystark แล้วเห็นหน้า ดูดแม่เหล็กหน้ากากกลับเข้าไป ก็เหมือนกันถ้าเจอเงาแสงก็ดูไม่รู้เหมือนกันว่าหมวกมันสีมันเพี้ยนนะมันจะมีเงาเงาดำๆเหมือนกันก็ เจ๋งเลยนะครับ เป็นไงล่ะ โรดี้ กับโทนี่ ถอดหน้ากากคุยกันได้แล้ว นี่ก็จะเหมือน ironman ภาคที่2แล้วใช่ไหม <laughs> โอเคครับเป็นไง ถูกใจกันไหมครับกับ EP นี้นะ หัว GoGo Toy นะครับสองรุ่นนี้ก็เป็นการเล่นอีกหนึ่งอย่างนะ อัปเกรด ZD Toys ให้มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมานะครับ คุณภาพโอเคนะ สีเสือก็อย่างที่บอกใส่ลงไปแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดมาก ถามมันลอกมันหลุดไหมอย่างที่ลือกันของผมมันก็ไม่ได้ลอกไม่ได้หลุดนะ แต่อาจคิดว่ายังไม่ได้จับถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ แล้วก็ fitment นะ ขนาดก็สเกล1:10 ZD ใส่แล้วเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็หน้าตาที่เขาปั้นมา มันก็เหมือนนักแสดงจริงๆนะ ไม่ได้ขี้เหร่เลย หล่อเลยบอกเลยว่าหล่อเลยเนาะอย่างที่เราเห็นกันแล้ว เรื่องที่น่าจะต้องทำใจมากที่สุดก็อาจจะเป็นเรื่องราคาแหละ เพราะว่าหัวมัน 800-900 นะ แพงกว่าตัวโมเดลทั้งตัวอีกโมเดลเราซื้อกัน 650 บาท หัวมันมา 800-900 บ้าไปแล้ว <laughs> นะแต่ถ้าใครอยากได้ก็ต้องจัดเลยนะครับ มันก็เท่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 จริงๆ เอาละครับสุดท้ายนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดไปนะครับ เป้าหมายเรา 20,000 sub นะครับ กิจกรรมแจกรางวัลโมเดล ZD Toys ที่เพจ Facebook DJ Ten Smith ใครอยากได้โมเดลลุ้นรับรางวัลฟรีก็ไปร่วมกิจกรรมได้ที่นั่นเลยนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วยแล้วกันนะครับผม EP ต่อไปนั้นจะมีอะไรมาให้ดูรอติดตามชมเลยที่ tencave House of Toys แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ Peace.